ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ก็คงเข้าเรื่องพระเวสสันดรเมื่อสองตอนที่แล้วมาต้องเล่าเหตุมาซิก่อนพระวไมิะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังจะขายข้อเท็จจริงไป เป็นว่าเรื่องเส้นดอนตนนี้ท่านในนามว่ากันทศพรแต่เรื่องกันกันนี้จะบอกต่อไปหรือไม่บอกก็ไม่ทราบว่าถือว่ามีความไม่จำเป็นเป็นนั้นว่าวันนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสตร์นาสมาสัพทธเจ้าทรงได้สนับเสียงพระคุยกันปรารบเรองผลปลกกระพัดแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑแก้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ถ้าหากพร,พระองค์จะทรงโปรดตัดเรื่องเวทพระเวสสั้นดอนชาดก <c oughs> สมเด็จพระบรมสุคตจินี้ทรงสมเด็จจากพระมหาวิหารไปสู่นาที่นั้นเมื่อบรรดาพระสงฆ์ปูอัธนะสวายองค์สมเด็จพระจอมไตรได้ทรงประทับนั่ง แล้วก็ถามว่าพิกเวีดูก่อนพิสุสงทั้งหลายเวลานี้เธอสนทาน,นากันในเรื่องอะไรบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรทิ้งความมหัศจรรย์ที่องค์สมเด็จพระสงฆ์ทัน,สนแสดงวัมเทศนาโปรดโมพระบุรญาติาตในที่สุดบรรดาฝนโปรยกระพัิก็ตกลงมาเป็นของอัศจรรย์ ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันได้ทรงตรัสว่าการที่ตถาคตมีบารมีเต็มแล้วนี่นก็สามารถทำผลให้ปโปกระพัตตกมาได้นี้เป็นของไม่อัศจรรย์ <c oughs> สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือว่าในสมัยที่ตถาคตนั้นมีบารมีไม่เต็ม ยังบำเพ็ญบารมีอยู่สามารถทำผลปกระพัดให้ตกลงมาได้นี่จึงเป็นของอัศจรรย์ั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสงทันบรมศาสดาตรัสอย่างนี้แล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็สรงนิ่งอยู่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงได้กราบทูลในองค์สมเด็จพระบรมครู ตรัสความเป็นมาในเรื่องนั้นสมเด็จพระพระกักตรวันจะเล่นนำมาเรื่องเล่าเรื่อง,รรองพระเวสสันดรชาดกต่อไปพ <c oughs> ระองค์นี้ทรงเริ่มเรื่องว่าในกาลครั้งหนึ่งยังมีพระราชาองค์หนึ่งทรงพระน,นามว่าพระเจ้าศรีวิราชบรม,มกษัตริย์ทำบาทเท้าเธอปกครองเมืองมีนามว่าเมืองเชตกุดดอน มีพระราชโอรสนามว่าสนชัยแม่รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่เข้าตนเสียแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเอาละใช้ได้เมื่อเจ้ากงสนชัยราชุปรมานทรงเจริญวัยพระราชชีวิดาได้บิเศกสมรสกับพระราชชิิดาของกษัตริย์มัทราชพระนามว่าผดษดีแล้วก็ยกราชสมบัติให้ครอบครองเป็นพระเจ้า เป็พ่ครอบครองนะพระเจ้าสุนชัยมีพระน,นามผุสดีเป็นเอกะกรรมเหสคคีครองกรุงกรุงกุชดอนต่อมา <c oughs> อันนี้ตอนนี้ท่านก็ลมาเล่าเรื่องของประวัติของพระน,นางผทสดีว่าทําไมพระน,นางผทสดีจึงชื่อว่าพผดสดี แล้วว่าทําไมพระน,นามผุสินดีจริงจะเป็นพระพุทธเป็นพระพุทธมารดาเพราะว่าท่านผุสินดีองนี้นาม,มาภายหลังมีนามว่าพระนาสิริมหามายาราชเทวีตอนนี้นางเสียต้งขึ้นต้นองงง่างน่นโดยมากถ้าไม่เคยขึ้นตามบาลีต้งงงๆเหมือนกัน อาลาว่ากันต่อไป <c oughs> เป็นน้นว่าพระนางบุษณีนั้นมีเหตุการณ์ในอดีตชาติ่างกล่าวว่าในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนซึ่งมีนามว่าพระวิปัสสีทศพลพน,พนาได้ทรงถวายซึ่งกับสการะบูชาละดิฐานขอพรไว้ด้วยกันอนธิฐานขอพรไว้สิบระการด้วยกัน ซึ่งปรากฏว่าเป็นความจริงสงดังคำอธิษฐานมีเรื่องเล่าโดยย่อและพิสดารว่าดังนี้แต่ความจริงกันขอพรอนี่เขามันต้องขอประทานอันภัยท่านพุทธบริษัทหยิบหนังสือขึ้นมาก็มาอ่านเลยรู้สึกว่าท่านผู้เรียงหนังสือนี่เรียงเลอะเป็เส้นหน่อยขรสิบรายการนี้ไม่ได้ขอกับพระพทธเจา้าท่านขอกับระินทร์ เวไาที่พูดมาแล้วในขอผ่านไปรู้สึกว่าท่านผู้เขียนหนังสือนี่จะเป็นหัวสมัยใหม่เกินไปเสียแล้วริดรอนตัดทอนความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแอาแต่มาก็เลวก็คิดว่าท่านเขียนถูกหยิบมาก็อ่านเลยเลยไม่ได้เรื่องกันตอนนี้เข้าเรื่องจริงๆนะทีเอากันให้ถูกเป็นว่าอในสมัยหนึ่ง สมเด็จพระสัมมา,ส,มาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามวิปัสสีทศพลในเวลานั้นมีพระราชาท่านหนึ่งมีนามว่าพันธุมราชผู้ครองนครพันธุววดีนครแล้วพระราชาในทรงมีพระราชาิดีดาอยู่สององค์ด้วยกันบางเอิญก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งกษัตริย์อีกนครหนึ่ง ทรงของขวัญที่เราเรียกกันว่าเครื่องบรรณาการมาถวายพระเจ้าพุทธมาพันธุมราชสองสิ่งด้วยกันไอ้ <c oughs> ของสองสิ่งนั้นที่เขาเขาให้เขามาถวายมานั่นก็คือหนึ่งพวงมาลาทำได้ทองคำล้วน,วนราคาประมาณ 1, 000, 000หนึ่งแสนเหรียญสมัยนั้น แล้วก็จุนแก่นจันทร์ที่มีกลิ่นหอมมากและราคามากเหมือนกันพระเจ้าพันธุมาราชจึงพระราชทานของทั้งสองอย่างนั้นคือพระทานแก่นจันทร์ให้แก่พระราชธิดาองค์ใหญ่ <c oughs> และก็พระราชทานพวงมาลาทองคําแก่พระราชธิดาองค์น้อยพระราชธิดาทั้งสองจึงได้มาดมิว่า ของทั้งสองอย่างนี้เราก็มีแล้วครบทุกอย่าง <c oughs> จุนกันจันเราก็มีแล้วเครื่องทองคําของเราก็มีถ้าเราจะเก็บไว้ใช้นี้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากเพราะของมีอยู่มากย <c oughs> ิงได้มาดำริว่าจำจะเราจะนำประาวไว้สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าสมุานาพณมาวัปรศี เพื่อหวังผลในชาติหน้าต่อไปสำหรับวิธีถวายนั้นพระราชดิดาองค์ใหญ่ได้ทรงบทแก่นจันท์ให้เป็นผงหอมและเนเ้อละเอียดบรรจุลงในพระอบทองแล้วก็นำไปถวายส่วนผงที่ยังเหลือก็นำไปโปรยปลายรอบๆบรบ,บริเวณพระคันทกุด,ดี ตีองค์สมเด็จพระญหาสีสมบัตเพื่อมีกลิ่นหอมอดกุมเป็นที่ชื่นใจแก่คนทั่วไปเ <s> um> มื่อทรงทำอย่างนั้นแล้วจึงได้ข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบาทีแกว้ว <c oughs> <c oughs> <t> ถ้า,ายนมาเสการแล้วจึงได้กราบทูลว่าพันเตภะกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระพู้มีพระพ่ายเจา้าพูดเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ <c oughs> ผลแห่งการที่ข้าพระพุทธเจ้าถวายจุนแก่นจันแก่พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้า,จาก็ดีแล้วจุนแก่นจันส่วนที่เหลือนี้โปรยปลายโปรย,ย,ยปลายไปในมหาวิหารก็ดีทำความชื่นใจให้คนที่มาสนับพระธรรมเทศนาเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นพระมารดา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าองค์ใดองค์หนึ่งต่อไปในการขา้าหน้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าแ <c oughs> ตงสุตเววามมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมพานามวิปัสสีทศพล <c oughs> เมื่อฉันดับถ้อยคำของนางผู้เป็นพี่ กล่าวดังระตั้งมโนปันธานปรารธนาอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสศีบรมศสาันดาสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ก็ทรงตรวจอยู่ด้านหนาจพระพุทธญาณก็ทรงทราบว่าต่อไปในการข้านหน้านางน,นี้จะได้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งซึ่ซึ่งมีนามว่าพระสมณะโคดม <c oughs> และพัน,นางเองจะมีพน,นามว่าสิริมหามายาราชเทวีเมื่อทรงทราบแล้วองค์สมเด็จพระจินสียะนด้ทรงตรัสให้ทราบพัพน,นางก็ดีใจแต่ยหบังคมลากลับฝ่ายพระราชดิดาองค์น้อยมัถาวายพวงมาลัยทองคำก็ได้ทรงจ้างตั้งจิตอิษาานว่าอาศัยที่หม่อมฉัน ได้ดำรงทองคำบวงมาลัยทองคำมาถวายพระองค์นี้แม้หาว่าชาติน่าจะพึงมีไซได้เกิดไปชาติใดชั้นใดก็ตามทีขอบุญบารมีนี้ได้โปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ามีเครื่องประดับอ,อกไม่ได้ขาด <c oughs> เป็นอวองค์สมเด็จพระบรมโลกกน่นยก็ให้สาธุการ หลังจากนั้นมาพระนางดังสองพระราชวินดาพระราชมันดาและพระพุทธเจ้าการร่วมมาพระพุทธเจ้าองค์นั้นก็นิพพานพระนางทังสองก็ตายท่องเที่ยวไปในสวรรค์ชั้นเทวโลกก็ปรากฏว่ามาถึงกับนี้ที่องค์สมเด็จไปชินาสีบริมศาสันดาสมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามว่ากุขุสันโธทรงบวชขึ้นในโลก พนนาทั้งสองก็ลงมาเกิดจากฟ้าจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นลูกสาวพระเจ้ากิงกีราชบรมกษัตริย์ต่อมาพระน,นางผู้เป็นน้องผู้ถวายพงมาลัยพระองค์สมเด็จรมมรพ,พาาระสัมมาสัพทธเจ้าสุพนามวิปัสสีทศพล <c oughs> ปรากฏว่าพระน,นางฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลแล้วบราราลุอรหาตผลนิพพานในชาตินั้น สำหรับท่านผู้พี่ยังต้องเวียนไหวตายเกิดต่อไปที่ด้วองค์ใหญ่นะตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชช้นดาวดึงสเทวโลกไปเป็นชายาของพระอินทร์ไปเกิดบนสวรรค์นะมีร่างกายหอมมันก็กลิ่นจันได้เป็นเอ,อกอัครมเหสีของเท้าสกะเทวราชเซวยความสุขอยู่ชานาน ตอนสุดท้ายจวนจะหมดบุญวาสนาบารมีท้าวโกสียินดีตัดเตือนว่าน้องนางเธอจำเป็นจะต้องจุติไปเกิดในมนุษย์โลกแล้วแ้ะหากว่าน้องนางจะมีความประสงค์อันใดก็ขอได้โปรดขอมาพี่จะประทานพรให้ตามความปรารถนาของเธอนี่เป็นอันว่าท่านมีบุญ มีบุญที่ทําไว้ในมนดาท่านพุทธบริษัทแล้วท่านก็บอกกัศว่าท่านต้องการเป็นพระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแนการที่รอเป็นมารดาของพระเจ้าในี่ต้องใช้เวลา <c oughs> ตอนนี้ก็มาเป็นชายาของพระอินทร์ก็ดีแล้วแต่ว่าสนาบารมีจะหมดคือขาดอายุจากการจะอยู่บนสวรรค์ จำเป็นที่จะต้องมาเกิดในมนุษย์โลกแต่ว่าอาศัยความดีที่บำเพ็นบารมีมาย่อมจะสามารถเลือกที่เกิดได้ตามอธัธยาศัยและถ้าว่าต้องการอะไรที่ตั้งใจไว้ก็จะสมิ์ผลฉะนั้นเมื่อเพ,พื่อนนาทรงทราบเอืมะวิอิน์บอกเธออย่างนั้นนะถ้า พระอินยินได้กล่าวต่อไปว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทําบาปกร,รมอันรที่หน้าเมื่อพระนางทรงทราบแล้วยินได้กล่าวกับพระอินว่าหม่อมฉันได้ทําความชั่วเอาไว้อะไรไว้หรือจริงจะต้องจุจิตจากแดนสวรรค์ไปเกิดในมนุษย์สโลก <c oughs> ตอนนี้พระอินก็เห็นใจนางจริงได้บอกว่าเธอไม่ได้ทําความชั่ว ไม่ใช่ว่าความชั่วจะต้องบรันรดาลให้เธอพ้นจากสวรรค์ดอกที่รักแต่ว่าบุญบาร,รมีของเธอที่จะอยู่บนสวรรค์เช่นดาว,วเดงเสถทวโลกนี่มันหมดเพียงแค่นี้เองเธอก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปเกิดในเมืองมนุษย์ท่านน้องนางมีความต้องการอะไรบ้างในสมัยที่จะไปเป็นมนุษย์จงบอกกับพี่พี่จะให้พรทุกอย่างและยะหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ตามความประสงค์ <c oughs> เมื่อบ็นนางทราบความจริงอย่างนั้นจึงได้ขอพรับะอินอพรนี้บรรนางต้องการนะบป็นครนสิบประการด้วยกันเอหนึ่ง <c oughs> เมื่อหม่อมฉันไปเกิดเป็นมนุษย์ขอให้ในตาเขาอม,อมฉันนี่ดำเหมือนกับเป็นเปกายเหมือนกับเนื้อทรายฉันนั้นนี่หมายความว่าผูา้หญิงเนี่ยต้องการสวย เป็นันว่าเธอต้องการให้ตาสวยพระอิงก็รับคําว่าได้การต้องการอย่างนั้นให้ได้ไม่เกินวิสัยของพี่แต่บ้วนางก็ขอพรข้อดีสองต่อไปว่าข้อดีสองนี่หม่อมฉันขอให้ขนคิ้วของหม่อมฉันนี่ดำสนิทนะแล้วก็โก่งมีความงามไม่ต้องมีการตกแต่ง พระอินทร์ท่านก็ยอมรับว่าสิ่งนี้ได้พี่จะบันดาลให้เพราะไม่เกินวิสัย <c oughs> ในข้อดีสามนางกล่าวว่าขอให้ฉันหม่อมฉันมีนามมีชื่อว่าพสดีนี่ความจริงเวลาเน้นท่านก็ชื่อพศดีเวลาที่ไปเกิดเป็นลูกของพระเจ้ากิงกีราชก็มีนามว่าพศดีเป็นนะว่าแม้แต่ชื่อนี้ท่านก็ต้องการ พระอิน์ก็สมบัติทานบอกได้สิ่งนี้จะประทานให้จะให้เทัากันหนาหน,น,นามว่าพุทธดีตามความต้องการ <c oughs> นี่ขอพรข้อที่สี่ขอมีพระโอรสมีน้ำใจดีรักการบริจาคทานยิ่งกว่าชีวิตพระอิน์ก็คิดว่าสิ่งนี้ไม่เกินวิสัยถ้าก็ให้พรววาได้จะหาให้ตามความประสงค์ นี่พรดีห้าท่านท่าขอว่าเมื่อเวลาที่ตั้งคันก็ขอใ้ญ่คันนิ่นนูนนะนูนออกมาเหมือนกับสตรีอื่นทั่วไปให้มีร่างกายเหมือนกับคนปกติอ่พออาพรอังนี้ก็ดีเหมือนกันเป็นอันว่าพอรอันนี้พระอินทก็ทรงรับว่าได้นี่ก็ขอพอรข้อดีหกต่อไปว่าขอย้ายถันเล่าสองนี่หย่อนยาน <c oughs> แม่นี่มาเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเกินยู่ที่ว่าพรึ่งขอใหญ่ขอแบบผู้หญิงเป็นอันว่าพระอินทก็ยอมรับบาอเอยี่ยงนี้ไม่เกินวิสัยของพี่พี่ให้ได้ <c oughs> นี่สำหรับพรข้อที่เจ็ดท่านขอว่าอย่าให้มีผมงอกแม้แต่เส้นเดียวอเอาเรื่องจริงๆนะเนี่ย ขอใหมีผมดำสนิทขึ้นเยื่อผมออกสักเส้นเดียวก็จงอย่ามีกระม่อมฉันในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์จะมีอายุสักเท่าไหร่ก็ตามทีขอผมนี้จงดำสนิทท่านก็ยอมรับไม่ว่าต่อไปท่านบอกว่าขอพรที่แปดข้อที่แปดก็คือว่าอย่าให้ร่างกายแปดเปื้อนไปด้วยทะเลแลออ่างใดๆโอ้นี่ยากจริงๆนะ ให้ทำร่างกายไม่แปลกเพื่อนและอะองทุลีใดๆเนี่ยก็หมายความให้มีผิวพันผุดพองไม่มีฝฟไม่มีฝ้าไม่มีฟานไม่มีสิวไม่มีขี้แมลงวันไม่มีอะไรทั้งหมดให้ปรากฏว่าเป็นผิวที่สะอาดพิธที่น่ารักกับบุคคลทั่วไปเป็นอันว่าท้าโกศีสกัลาทั้งว่าที่เรียกว่าเท้าศาสนา ก็ยอมรับว่าพรข้อที่แปดนี้พี่ให้ได้ตามความประสงค์แต่ก็ขอต่อไปว่าขอพอรที่เก้าว่าไม่เกิดเป็นคนใร้มีอำนาจสามารถจะปลดเรื่องคนโทษที่ถึงประหารชีวิตให้พ้นจากโทษได้ให้อิงก็ทรงรับว่าได้สิ่งนี้ไม่เกินวิสัย <c oughs> ต่อไปแต่ก็ขอพอรที่สิบ ว่าขอให้ได้เป็นเอกอักกรมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินในแคว้นสีวีพระอินท์ก็ทรงพระราชทานว่าอันนี้ได้ไม่เกินวิสัย <c oughs> เป็นนั้นว่าพระนางขอพรทั้งสิบระการนี้แล้วใซ้พระอินท์ก็รับได้ทุกอย่างพระนางก็จุติจากสวรรค์น,นมาสู่เมืองมนุษย์ ในความจะตอนนี้ชื่อว่าการที่ที่เรียกว่าทศพรทศพรคือพรสิบราก,การก็จบแต่ว่าการบันทึกเสียงหรือว่าการพูดในที่นี้ไม่จําเป็นต้องจบตามกันตอนนี้เป็นเรื่องของการหิมพ่านตั้งกล่าวว่าเมื่อพระนางโพสัญีเทพธิดาได้รับพรสิบรายการจากพระอินทร์แล้วก็จุดติจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ ถือบริสนีในคันของมเเสีของพระเจ้ามัทราชเมื่อออกคลอดออกมาแล้วจึงได้มีนามว่าพฤษดีตามที่ขอไว้พอมีพระชนอายุได้สิบหกปีก็พอดีมีพระเจ้าศิวิราชแห่งหนครเชกุดรทรงท่งทูดมาสู่ขอให้เป็นมเหสีของพระเจ้ากราุงศรนนกเจ้า เป็นแม่สีของสนชัยราชกุมารตอนนี้ยังเป็นลูกชายเขาอยู่ <c oughs> ให้เป็นแม่สีของสนชัยกุมารเมื่อสนชัยกุมารได้เป็นกษัตริย์สืบสันตติวงศ์ต่อมาจากพระราชวินดาก็าได้รับแต่งตั้งเป็นเอกอากาัคราเหสีเป็นยอดนารียงเมืองเชคุด,ดอนเป็นนั้นว่าพรทั้งสองบริการนี้ท่านได้ครถ้วน เธอกายหรือร่างกายก็ได้เมื่อน,นับนามผลสรีได้เป็นเอกอัครมเหสีพระเจ้ากรุงเจกุดอในพระสีวีแล้วก็เป็นว่าพรสิบรายการนั้นสําเร็จสมได้การทั้งเก้าอย่าง <c oughs> คือว่ามีรูปร่างหน้าตาสดสวยอะไรต่วอะไรก็ได้หมดครบเวลาตั้งคันก็เหมืนไม่นูนก็ยังมีอีกประการเดียวก็คือราการที่สี ที่ขอให้มีพระาราชโอรสมีน้ำใจดีรักการบริจาคทานยิ่งกว่าชีวิตพระอินทร์ยังได้นั่งคิดว่าเอ๊ะพรี้ข้อน,นี้จะครบสิบนี่จเจ้าใครไปเกิดดีเนาะ <c oughs> และมีเทวดาอางค์ไหนบ้างที่จะมีจิตใจประกอบ้วยทานการกุศล คือการให้ทานยิ่งกว่ารักการให้ทานยิ่งกว่าชีวิตของตนจึงได้คิดว่าหน่อพระบรมพงศธิสัตว์ที่อยู่ที่ชั้นดุสิตจะต้องบำเพ็ญกรณียกิจให้เต็มยังมีอยู่และต่อไปยีได้ตรัสไปองค์สมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจ้า แ่สําหรับพระเทพบุตรของนั้นก็มีบุญบาร,รมีใกล้เคียงที่เยียดเต็มถ้าไปบำบ็ญบาร,รมีชาตินี้ชาติเดียวก็จะมีบาร,รมีเต็มต่อไปก็จะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเช่นนั้นท่านจึงตั้งใจไปรัตนาหน่อพระบรม,มพงพุลิสัตว์ในตอนนี้ให้นามาสันตุสิตเทพบุตรุคือว่าไม่มีชื่อจริงๆ ไม่ได้บอกชื่อตรงๆราะว่าเทพประวตที่ชั้นดูสิทธ์เนะี่ยเป็นปน่อพระบรมพงโพธิสัตว์ให้ลงมาจุดติถือปฏิสนธิในในคันของพระนางพอพระนางทรงแพ้พระขันก็มีความประสงค์ที่จะบริจาคทานเป็นกำลังอ่านี่เป็นกำลังของเด็กนะ <c oughs> เด็กที่มีบุญลงมาเกิดในคันของบุคคลใด ใจของแม่ก็อยากจะทำบุญเพศตามที่ก็บอกว่าท่านเด็กคนใดมาจากพรมเมื่อเวลาสู่คันมารดามันดามีการแพ้ท้องอยากจะกินผลไม้เขาว่าอย่างนั้นนะจริงแนละไม่จริงก็ไม่ทราบแต่เด็กคนใดมาจากสวรรค์ที่เวลามารดาตั้งคันแพ้ท้องก็อยากจะกินของหวาน เด็กคนใดมาจากอบายภูมิและเวลาที่มันดาแพ้ท้องก็อยากจะกินของสดของขาวเขาว่าอย่างนี้จริงแล้วไม่จริงก็ไม่ทราบ <c oughs> แต่ว่า <c oughs> สำหรับพันนามพุษณีนี่เวลาแพ้ท้องปรากฏวลาอยากจะให้ทานเป็นกำลังทิ่งต่างจากที่โบราณเขากล่าวไว้ <c oughs> ยิงได้ขอให้สร้างโรงทานนะ พระราชทานจากพระราชสวามีว่าคอยสร้างโรงทานขึ้นสักหกแห่งด้วยกันคือที่ประตูพระนครทั้งสี่แล้วก็ที่ประตูพระราชวังหนึ่งถ้า,วา 1, รวมเป็นห้าแห่งด้วยกันหกเอาที่ไหนแล้วกลางพระนครอีกหนึ่งเอาเป็นหกคนแล้วกันรวมเป็นหกแห่งด้วยกันแล้วก็บริจาคทานแกคนยากจนเสมอมา จนถึงกําหนดทศมารศจะคลอดก็ทรงปรารถนาจะ,สะเสด็จทอดพระเนตรพระนครพระราชาจ้าตกแต่งพระคนครเป็นการใหญ่ให้ซีความสวยสดงดงามเพื่อความสมบายใจของพระมเหสี <c oughs> ขณะที่บรรนานทอดพระเนตรพระเสด็จทอดพระเนตรพระนครอยู่นั่นเองก็พอเสด็จถึงถนนเวชสวิถี เวสสวิถีนี่ก็แปลว่าถนนพ่อค้าในที่บางแห่งก็แปลว่ตรอกพ่อค้าก็ประสูตริพระราชบุตรโดยกระทันหันพระราชาทรงทราบทรงสมนัดดีใจย,ยิ่งนักจึงตัดให้ราชบุตรถวายความมรคขาอย่างเต็มที่พระราชพระราชระ พระญาติพระวงศ์ทั้งหลายจึงได้ขนานนามพระราชบนี้ว่าเวสันดรคคำว่าเวสันดรแปลว่าเกิดในระหว่างถนนของพ่อค้าในวันเดียวกับที่พระเวสันดอนประสูตินั้นก็ปรากฏอนางช้างตัวหนึ่งเหาะมาแลนำมาลูกช้างเผือกมาแล้วเที่ยงว่าในโรงช้างช้างเผือกตัวนี้เป็นเผือกล้วน ที่นับถือกันว่าเป็นมงคลสถีคือเป็นช้างที่เป็นมงคลอย่างยิ่งประชาชนจึงให้ชื่อชาตินี้ว่าช้างปัจจยนาคีนหรือปัจจยนาคแต่ความจริงตามพระบาลีท่านกล่าวว่าครั้นเมื่อพระเวสสันดรคลอดจากพระคันพระมานดา <c oughs> ได้กล่าววาจากับพระมานดาว่าอมะฆ่าแต่แม่มีพระราชทรัพย์อันใดบ้างไหม ขอเขาบอกพขอให้ข้าไปเจ้าหนึ่งพันข้าไปเจ้าจะให้ทานแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ที่นำเอามาอ่านปรากฏว่าท่านตัดทิ้งไปเห็นจะเกิดความสงสัยว่าเด็กเกิดในวันนั้นจะพูดได้ยังไงอาจจะพูดม่นได้ถ้าจะสงสัยแบบนี้ก็ได้เพราะว่านานๆเข้ากำลังใจของคนเสื่ยมลง การจะเชื่อพระพุทธเจ้าไปเสียทุกอย่างก็ไม่แน่ใจฉะนั้นจึงไม่กล้าจะพูดอะไรมากเกรงว่าจะเฝือจึงไม่กล่าวไว้อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับตอนนี้มองโดยเวลาก็หมดพอดี <c oughs> ก็ยังขอยุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรรดาแท่งพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี